บริษัทกรังด์ปรีซ์ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดมหาชน ประกาศความพร้อมการจัดงาน บางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ ครั้งที่ 43 ระหว่างวันที่ 23 มีนาคม ถึง 3 เมษายน 2565 ที่ Challenger Hall Impact เมืองทองธานี โดยจะมีค่ารถยนต์ รถจักรยานยนต์ชั้นนำเข้าร่วมงานมากกว่า 37 แบรนด์ พร้อมยกขบวนกองทัพรถยนต์ไฟฟ้ามากกว่า 20 รุ่น ขยายพื้นที่โซน EV Smart City เพื่อตอบรับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตคนยุคใหม่ และจัดเตรียมมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย ตามข้อกำหนดของภาครัฐอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างที่ได้เกริ่นไป ภายในงานปีนี้จะมีการนำเสนอโซน EV Smart City เพื่อจัดแสดงนวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้า และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัย ตอบรับเทรนด์ของผู้ใช้รถยนต์ชาวไทย ที่สนใจเทคโนโลยีรถยนต์พลังงานไฟฟ้ามากขึ้น โดยมีการจัดแสดงรถยนต์ไฟฟ้าทั้งแบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานแบตเตอรี่หรือ BEV และระบบขับเคลื่อน Plug-in Hybrid จำนวน 8 รุ่น จากผู้ผลิตชั้นนำอย่าง BMW Great Wall Motor MG Mini Mitsubishi Nissan Porsche และ Volvo รวมทั้งได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ เพื่อแนะนำข้อมูลและให้ความรู้เกี่ยวกับการติดตั้งอุปกรณ์ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าภายในงานอีกด้วย ที่น่าสนใจที่สุดก็คงเป็นการจัดแสดงรถกระบะและรถกระบะดัดแปลงที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดของปีนี้ นั่นก็คือ All New Ford Ranger Generation ใหม่ ที่จะมาพร้อมกับรุ่นสมรรถนะสูงอย่าง All New Ford Ranger Raptor และรถ PPV อย่าง All New Ford Everest ที่เพิ่งมีการเปิดตัวเป็นครั้งแรกของโลกไปหมาดๆทั้ง 3 รุ่น ก่อนที่จะเริ่มเปิดตัวและจำหน่ายในเมืองไทยตั้งแต่กลางปีนี้เป็นต้นไป เชื่อว่าการอวดโฉมรถยนต์ทั้ง 3 รุ่น จะช่วยดึงดูดผู้ชมให้เข้าร่วมงานได้เป็นจำนวนมาก ซึ่งการเผยโฉมให้ได้เห็นกันอย่างใกล้ชิดก่อนการทำตลาด น่าจะช่วยให้ Ford สามารถจูงใจกลุ่มเป้าหมาย ให้ชะลอการตัดสินใจซื้อรถกระบะหรือ PPV ที่เป็นแบรนด์คู่แข่งไปได้ไม่มากก็น้อย พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ